สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โนนะคะ JK โนพาทุกท่านมารับชมกับ ที่ดินนะคะ ขนาด1ไร่ค่ะ แถมบ้านหลังเล็กๆ ให้ไปกับพร้อมที่ดินนะคะ1หลังค่ะหรือคือหลังนี้เลยนะคะทุกท่าน พื้นที่ขนาด1ไร่นะคะ บรรยากาศร่มรื่นค่ะ ด้านข้างก็ล้อมรั้วลวดหนามไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ที่ตำบลสระสี่มุม อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินโฉนดค่ะทุกท่าน โฉนดครุฑแดงนะคะ มีบ้านหลังเล็ก1หลัง มีเตาเผาถ่าน มีรั้วหน้าบ้าน และด้านข้างนะคะ ซึ่งเป็นรั้วลวดหนามค่ะ ที่ดินแปลงนี้เสมอถนนแล้วนะคะ ไม่ต้องถมเพิ่มค่ะทุกท่าน ด้านหน้าติดถนนลาดยางหมู่บ้านนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ ติดคลองส่งน้ำหน้าที่ดินด้วยนะคะ ดินดีน้ำดีอยู่แบบบ้านสวนได้สบายนะคะ ปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้ได้สบายเลยค่ะทุกท่าน ถนนฝั่งตรงข้ามนะคะ เป็นวิวท้องทุ่งนาค่ะ บรรยากาศดี เดินทางสะดวกสบายนะคะ อยู่ใกล้โรงเรียนการบิน อยู่ใกล้โรงพยาบาล อยู่ใกล้วัดโพงาม อยู่ใกล้วัดไผ่ร่มรื่นรมนะคะ ราคาที่ดินแปลงนี้นะคะ 1ไร่ พร้อมบ้านเล็กๆ1หลังนะคะ ราคา 1,275,000 บาทค่ะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมโดยตรงตามเบอร์โทรและ ID Line ใต้คลิปนี้ได้นะคะ หรือต้องการเข้าชมพื้นที่จริง ท่านสามารถติดต่อนัดหมายกับผู้ขายได้โดยตรงเลยค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เช่นกันนะคะ JK โนเพียงแนะนำให้ได้เลือกชมกันเท่านั้น สำหรับวันนี้ JK โนต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ